สวัสดีครับผมผม Pond นะครับในที่สุดวันนี้ผมก็สามารถเล่นไอตัวของด่าน เนี่ยผมสามผู้ล่วงลับแล้วก็ด่านของบุตรแห่งครามไม่ใช่บุตรแห่งครามสิชื่อเลยนะบุตรแห่งซีล่าเออบุตรคนโตซีล่าได้เก้ากล่องสักทีนะครับผมด้วยทีมที่บอกเลยว่า ผมคาดไม่ถึงมากๆนั่นก็คือทีมนี้เลยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูฮะ ปึ๊บปึ๊บ บุตรคนโตซีล่านี่ครับผม ด้วยทีมนี้เลยก็คือตัวละคร damage หลักลาเมียตัวละครเคียมอนตัวของดันคาโลตัวละคร buff สองตัวก็คือน้องเบลล่ากับตัวของอาคาเปล่าแล้วก็ตัวแท้งที่ผมสุ่มได้สองตัวแบบงงๆก็คือตัวของอิกดาซิล บอกเลยว่าอิกดาซิลเป็นแท้งที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะใช้ประโยชน์ในด่านนี้ได้ดีแบบดีมากๆนะครับผม โอเคอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดู skill ของอิกดาซิลคร่าวๆก่อนนะครับผมอันนี้จะไม่จะไม่ใช่การรีวิวเนาะแต่ก็คือ เป็นกึ่งๆแบบให้ดู skill นะครับผมนี่ นี่ผม ulti หนึ่งนะที่ผมเอาไปเล่นอ่ะมีแค่สองอันนี้ที่ผมอัพแค่ขั้นสี่แล้วผมอิกดาซิลเป็นตัวละครแท้งที่ใช้เกราะหนักนะครับก็คือเกราะเดียวกันเกราะเดียวกันกับตัวของไอ้นี่เลยนะครับผม ฟรีดิสเลยนะครับผมแล้วก็อิกดาซิลเนี่ยมี skill heal หมู่ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆด้วย ulti ของอิกดาซิลนะครับก็คือ เมื่อเราใช้เนี่ยมันจะเลือกพื้นที่ใช่ไหมแล้วมันจะทำให้ตัวละครเราเคลื่อนที่ไปตรงนั้นแล้วก็จะทำการ heal นะครับผมฟื้นฟู เอช พี นะครับเท่ากับ สอง สองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี อิกดาซิลนะครับผมแต่ว่าที่เก่งอีกอีกนั้นก็คือมันจะจะได้รับ buff ลด damage ก็คือรับ damage น้อยลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัว unit ของเราเนี่ยไม่โดนบอส ตวัดดาบทีแล้วตุยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ครับผมส่วนที่เหลือก็ผมจะขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะมันก็คือ skill heal นั่นแหละนะครับพวกเนี้ย เพราะเราไม่ได้จะมารีวิวเนาะเราแค่เอามาให้ดูก็ดีเลยก็คือ ulti นะครับผมหลักๆเลยก็คือ ulti ของอิกดาซิลที่มันเก่งแบบ เก่งมากๆแล้วแบบไม่คิดว่ามันจะเอามาใช้ได้ดีขนาดนั้นในด่านนี้อ่ะ คือแบบสุ่มสุ่มด้วยซ้ำก็เลยแบบเออเอามาเล่นปรากฏว่าผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องตัวละครสำหรับตัวละคร heal แล้วไปดูตัวละคร heal หรือต้องใช้จังหวะอะไรอีกเลยครับผมผมแค่ใช้ ulti อิกดาซิลครั้งเดียวตอนที่บอสมันตวัดดาบแค่นั้นก็พอหรือว่าก็แบบ พอมันเข้าจานซีเรียสใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill ของอิกดาซิลไปอะไรแบบเนี้ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับที่ผมก็เป็นประมาณนี้เลยส่วนของ อ่าตัวของ เรียกว่าอะไรวัตถุโบราณเนาะผมก็เรียกว่าวัตถุวัตถุโบราณละกันของอาคาเปล่ากับ กับของอาคาเปล่าผมไม่ได้ใส่นะครับผมส่วนตัวของน้องลาเมียกับดันคาโลผมใส่เป็นตัวหมวกของโพไซดอนนะแล้วก็ตัวของน้อง เบลล่าผมใส่เป็น อันนั้นนะขวดที่ผมทำคลิปล่าสุดลงไปอ่ะเออแล้วก็ตัวของอิกดาซิลก็เหมือนกันผมก็ใส่ขวดเหมือนกันนะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูคร่าวๆนะครับผมแต่ยังไงหลักๆเนี่ยต่อให้เรามีแท้งดียังไงเราก็ต้องพึ่งตัว damage อยู่ดีนะครับผมอ่ะนี่ครับผมเริ่มมาเราก็แค่เลือกน้อง ตัวของน้องเบลล่าเนาะไปสิงที่ตัวของดันคาโลว่าผมแบบนี้แล้วเราก็รอบอสมันเสกไข่ครับผมปึ๊บแล้วก็แปะน้องของน้องดันคาโลใส่ไข่ไปเลยครับผมที่นี้เอง นี่ก็คือ ระบำ skill ของตัวละครเราใส่บอสแล้วผมแบบนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยผมตรงนี้อีกเดซิลพอมาเข้าตรงนี้ใช่ไหมให้เราใช้ skill ของอีกเดซิลผมเพื่อให้มันได้รับ buff heal ผมมันจะล้างสถานะนั่นเลยเห็นไหมครับผมนี่แหละคือความเก่งแบบเก่งมากๆเพราะมันจะล้างสถานะแบบต่อเนื่องไว้ตลอดเลยครับผมคือต่อวิอ่ะ นี่ฮะแบบเนี้ยแล้วแล้วเราก็รอเหมือนเดิมผมที่เหลือก็คือ step ตามที่ผมเคยสอนไปผมแบบนี้เลยปึ้งปึ้งเห็นไหมผมแค่นี้เองเห็นไหมชิวๆครับผม เนี่ย ตัวเนี้ยเราก็คือแบบใช้ skill อะไรแบบชิวๆไปไปได้เลยผมก็คือระบำ skill ใส่ไปเลยผมแบบนี้ปึ้ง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 เห็นไหมครับผม ตรงนี้เนี่ยผมจะรอครับผม เหมือนเดิมเลยก็คือรอจังหวะเหมือนเดิมตรงจังหวะนี้ยังไงก็ต้องเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ยังไงเราก็ไม่สามารถข้ามขั้นตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวนี้ผมจะรอนิดนึงนะผมแล้วก็ใช้ skill แบบนี้ปึ้ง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 แล้วก็รอครับผม ปึ๊บพอมันเข้าเสร็จปุ๊บอย่างนี้ผมเราก็รอครับผม เหมือนเดิมเลยตรงนี้ผมจะการติของอีกเดซิลก่อนอย่างนี้นะเพื่อลด damage แต่ผมปื้อ ปื้อแบบนี้แล้วก็รอปึ้งอย่างนี้ผม ตึ๊ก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 แบบนี้ผมเห็นไหม ก็ชิวครับผมนี่นี่เอง เนี่ยฮะ อันนี้ด้วยความที่ตัวของไอตัวของลาเมียผม อัพ ulti สูงด้วยแหละมันก็เลยเยอะนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าเห็นไหมผมกลับมาเลือดเต็มอีกแล้วทีมของเรานี่ฮะเห็นไหม คือเราไม่ต้องห่วงเรื่อง buff คำสาปอะไรทั้งสิ้นเลยผมเราก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไหมผมชิวๆนี่ฮะเราก็รอเหมือนเดิม step เดิมเลยเนี่ยแล้วที่เหลือก็คือการอัด damage ตรงนี้ยังไงเราก็ต้องแบบพยายามบริหาร damage ดีๆนะครับผม แบบ จะเล่นเล่นยังไงให้แบบ damage ของเรามันไม่ไม่แบบตุยเย่นะฮะ เนี่ยผมผมจะให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ ปึ้งนี่อันนี้ผมผมก็จะอัด skill กับอัด damage ไปเรื่อยๆเลยนะผมแบบนี้ ปึ้ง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 เห็นไหมผมชิวผมเห็นไหม ตรงนี้อ่ะเนี่ยเราก็อัด damage ใส่บอสไปเลยครับผมอย่างเงี้ยชิวผม ไปไปเงี้ยผมก็จะอัดไปเรื่อยๆเลยผม แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงละ ผม อัดไปมีอะไรก็อัดอัดไปครับผมนี่บอส ulti อย่างนี้มาเราก็ลากมอนของเราหนีมันนิดนึงอ่ะไม่ตามมาอีก <laughs> อันนี้คือก็คือจะซวยๆหน่อยๆแต่ว่าไม่มีปัญหาผม พยายามเคลียร์ไข่แมงมุมนะครับเพราะว่าไข่แมงมุมมันจะมาล้วงตัวหลังเราครับผม อย่างเงี้ยพยายามเคลียร์ข้างหลังเราให้มันรอดครับผมนี่เห็นไหม ก็จะชิวครับผมเห็นไหมผม อันนี้อยู่ดีก็แบบตุยเองเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าทำไม บางครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มรีมาอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมอ่ะผมแค่แบบมาให้ดูแบบอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจเล่นไง ถ้าตั้งใจเล่นจริงๆอ่ะเราจะโฟกัสแล้วก็เรียง skill ดีๆแต่ว่าผมจะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับผมว่าอิกดาซิลมันดีจริงๆนะด้วยความที่ skill ulti ของอิกดาซิลมัน heal ต่อวิอยู่แล้วอะเลยแล้วไอตัวของคำสาปของตัว ไอตัวเนี้ยมันจะล้างด้วยการชะล้างใช่ไหมหรือว่า heal ซึ่งก็นี่แหละครับผมมันแปะปุ๊บอิกดาซิล heal มันแปะปุ๊บอิกดาซิล heal เลยทำให้เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของตัวคำสาปอีกต่อไปเลยครับผม แต่ว่ามันจะ ulti อยู่แค่แปดวินาทีนะนั่นแหละพอหมดแปดวิเราก็ใส่ใหม่ๆเพื่อเอา buff ลด damage อีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม เป็นตัวละครที่ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่คาดคิดว่ามันจะทำให้ผม ผ่านเก้ากล่องได้ครับผมตัวอิกดาซิลสุดยอดมากขอบคุณ ถึ <laughs> งแม้ผมจะไม่ไม่ไม่ชอบรูปร่างก็เถอะ โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น อยากจะบอกว่าทุกคนลองแบบหยิบตัวละครใน ไอ ดี ของตัวเองมาก่อนนะผม แล้วก็แบบเราเอาลองมาจัดทีมแบบเล่นๆดูว่าเออเราจะจัดทีมยังไงให้มันผ่านที่จริง ถ้าใครมีน้องไซรีนนะครับผม แล้วแบบ
遊びましょう。
ไม่ไม่ไม่สามารถเคลียร์ดาบของบอสได้อะ
大丈夫よ。
แล้วแบบเรามีทีมอะไรดีๆอะ
壊したりはしないから。
ใช้น้องไซรีนได้นะครับผม น้องไซรีนผมเอา ulti สี่ไปละเพราะผมอวยน้องไซรีนผมอย่างที่อย่างที่ผมบอกไปในวันแรกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบโมเดลน้องนะครับผมอ่ะน้องไซรีนเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าละลายดาบบอสได้ไวแบบไวมากๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นแบบคลิปให้ดูว่าเออผมจะผมจะทีมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวน้องไซรีนแล้วกันเนาะ ว่า น้องเนี่ยสามารถละลายดาบบอสได้แบบไวแบบโอ้โหโคตรเก่งครับผม เออครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม